หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเอฟประมูล วันนี้ผมก็ใส่ชุดลิเวอร์พูล เมื่อวานก็เป็นวันแดงเดือดเด็กๆหงทุกคนก็ไม่ต้องเสียใจ ผมอายุเจ็ดขวบ ผมยังรอได้อีกนาน แชมป์อ่ะ เด็กๆหงก็รอไปเถอะ วันนี้ผมก็มาประมูลอะไรแดงๆกันดีกว่า กิ้งก่าจระเข้ ปิดประมูลวันพุธเริ่มที่หนึ่งร้อยบาท เด็กๆหงทุกคนก็มาประมูลกันนะครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวตัดไป เอ่อ แฟนเชียร์ทีมอะไร
ลิเวอร์พูลครับ
เออชอบใครชอบคูตินโญ่เปล่า
ไม่ชอบครับ
แล้วชอบใคร
เอาประตูดีกว่าดิแก
เด็กเคอามันแมนยู
ไม่รู้เรื่องหรอก มีแฟนแล้ว ติดหญิง
หามีแฟนแล้วเหรอ
ครับ
แฟนชื่ออะไร
ฟ้าใสครับ
สวยเปล่า
สวย
มีรูปเปล่า
ยังไม่มี
เอ้าไม่มีได้ไงรูปแล้วไม่ใช่รูปรูปอะรูปถ่ายมีไหม
ยังไม่มี
เป็นแฟนยังไม่มีรูปวะ
เป็นหอมแก้มยังหอมแก้มยัง
ยัง
ยังไม่หอมแก้มด้วย รูปเขาอย่างเดียวดิ
สวัสดีครับ
มีเบอร์เปล่า ชิงเหรอถามเบอร์แฟนชิงเหรอเฮ้ย